สวัสดิการรัฐใช้ได้จริง โทนี่ผีนักร้องดังเผยแม่ป่วยโควิดลงปอด กังวลค่ารักษา 6 แสน แต่ไม่ต้องจ่ายสักบาท จากกรณีที่เมื่อวานนี้ 28 พฤษภาคม 2564 นักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดังที่เรารู้จักในชื่อของโทนี่ผีหรือต้นธนัญชัย ชนะโชติเจ้าของเพลงกลัวคนที่แสนดี ได้มีข่าวแชร์เรื่องราวประสบการณ์แม่ป่วยโควิดและมีอาการป่วยลงปอดอย่างหนักค่ารักษาพยาบาลเฉียด 600,000 บาท แต่ไม่ต้องจ่ายสักบาท โดยทางด้านเพจของโทนี่ผีได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุข้อความว่าเล่าประสบการณ์คุณแม่ป่วยโควิดลงปอดอย่างหนักตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาพ่อผมโทรมาแต่เช้าบอกว่าแม่ป่วยหนักหนักมากตอนนี้พามาที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณโดยยังไม่ทราบว่าคุณแม่ป่วยเป็นอะไรพอมาถึงโรงพยาบาลคุณหมอเอ็กซเรย์ปอดพบว่ามีอาการปอดบวมผมกลัวว่าคุณแม่จะเป็นโควิดทางคุณพ่อเลยให้คุณหมอตรวจโควิดเลยผลปรากฏว่าคุณแม่เป็นโควิดเลยต้องตรวจคุณพ่อต่ออีกคนนึงแต่เนื่องจากคุณพ่อไม่มีอาการทางโรงพยาบาลเลยให้คุณพ่อรอผลตรวจอีก1วันระหว่างเวลารอผลตรวจให้คุณพ่อกลับบ้านส่วนคุณแม่ต้องเข้าห้องฉุกเฉิน ICU พร้อมทั้งต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอด 24 ชั่วโมง ทางผมทั้งกังวลเรื่องพ่อจะติดโควิดด้วยเพราะอยู่บ้านกับแม่2คนส่วนตัวผมนั้นอยู่บ้านภรรยาและก็เรื่องค่ารักษาพยาบาลซึ่งทางผมและคุณพ่อน่าจะจ่ายไม่ไหวเพราะคุณแม่ไม่ได้ทำประกันชีวิตไว้ต่อมาทางโรงพยาบาลแจ้งผลตรวจของคุณพ่อไม่พบเชื้อโควิดส่วนคุณแม่ยังต้องอยู่ในห้องฉุกเฉินผมพยายามถามญาติพี่น้องเพื่อนพี่รวมไปถึงพี่ๆที่ออฟฟิศจนได้ความว่าเราสามารถใช้สิทธิ์ UCAP กับทางโรงพยาบาลได้ทุกโรงพยาบาลรู้จักสิทธิ์ UCAP สิทธิ์ UCAP ที่ย่อมาจากว่าสิทธิ์ของการรักษาพยาบาลตามนโยบายของรัฐเพื่อคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตให้สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้ทุกแห่งที่ใกล้ที่สุดได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนพ้นวิกฤตและสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยแต่ไม่เกิน 72 ชั่วโมงผมจึงขอยื่นใช้สิทธิ์ข้อนี้ไปจนกว่าจะหาโรงพยาบาลลงได้ระหว่างนั้นผมโทรไปประสานกับสปสช. 1330 ปรึกษาเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยโควิดวิกฤตโดยทางสปสช.ยืนยันกลับมาว่าให้ใช้สิทธิ์ยืนยันใช้สิทธิ์ของ UCAP ได้กับทางโรงพยาบาลได้ทุกโรงพยาบาลทั้งรัฐและก็เอกชนปล.ผมก็เพิ่งได้ความรู้จากทาง HR ที่บริษัทว่าถ้าเราป่วยเป็นโควิดแล้วโรงพยาบาลไหนตรวจเจอโรงพยาบาลนั้นก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการรักษารวมทั้งค่ารักษาจะต้องไปเบิกกับทางโรงพยาบาลกับทางรัฐแต่อาจจะเบิกได้ตามจำนวนที่รัฐกำหนดไว้ที่หลายๆกรณีที่โรงพยาบาลไม่ยอมตรวจโควิดให้ก็เพราะเกรงว่าจะไม่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้เท่ากับค่ารักษาปกติคืออาจจะเบิกได้แค่ 45-50% ซึ่งล่าสุดทางรัฐบาลมีการเสนอช่วยชดเชยค่ารักษาพยาบาลตรงนี้อีก 20% จาก 45-50% เป็น 65-70% แต่ไม่รู้ว่าอนุมัติหรือยัง ตลอด 1-2 สัปดาห์แรกผมต้องประสานกับทาง 1330 ไปไปมามาเรื่องเคสของคุณแม่ และเรื่องค่าใช้จ่าย รวมทั้งตามอาการคุณแม่ทุกวัน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ทั้งกังวลทั้งทรมานสุดๆ โชคดีที่ยังมีทีมงานและน้องๆในทีมออฟฟิศคอยช่วยเหลือเรื่องการประสานงาน เป็นงานประจำที่ผมนั้นจะต้องรับผิดชอบ ผ่านมาจนตลอดสัปดาห์ที่ 3 ทางโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าคุณแม่สามารถหายใจเองได้แล้ว ย้ายมาอยู่ห้องปกติได้แล้ว อีกไม่เกิน 5 วัน มารับกลับบ้านไปรักษาตัวที่บ้านได้ วันนี้คือวันที่ผมกับภรรยาขับรถไปรับคุณแม่ กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านครับปล.ตอนไปก็ลุ้นว่าจะโดนค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเท่าไร เพราะทางการเงินของโรงพยาบาลโทรมาบอกว่า ก่อนจะรับคุณแม่กลับบ้านได้ ต้องไปเคลียร์เรื่องเอกสารที่การเงินก่อน ระหว่างนั้นเองผมก็ยังประสานงานกับ 1330 ตลอด โดยได้คำตอบเหมือนทุกครั้งว่าไม่ต้องชำระ สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดมี 2 บิล บิลแรก 530,000 กว่าบาท บิลที่ 2 50,000 กว่าบาท รวมแล้วประมาณ 580,000 กว่าบาท โดยที่ทางผมไปเซ็นอย่างเดียว แล้วทางโรงพยาบาลจะไปเคลียร์กับทางสปสช.ตรงนี้ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเพื่อนๆ พี่ๆ และทีมงานภรรยาที่คอยอยู่เคียงข้าง รวมทั้งหมอพยาบาล โรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ ถ้าไม่มีทุกคน แม่ผมไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ปล.ตอนนี้คุณแม่ยังต้องรักษาตัวฝึกเดินเนื่องจากนอนโรงพยาบาลนานหลายสัปดาห์จากการป่วยหนักมากๆ และยังต้องกักตัวที่บ้านอีก 14 วัน ส่วนผมฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วกำลังจะฉีดเข็มที่ 2 วันที่ 17 มิถุนายนนี้ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าวัคซีนอะไรมาผมคงฉีดหมด และบังคับทั้งบ้านผมด้วย ลงทะเบียนฉีดทุกคน เพราะว่าถ้าโควิดโคม่าลงปอดแล้ว นอกจากจะอันตรายยังวุ่นเรื่องประสานงานอย่างหนัก เรื่องคุณแม่ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่หนักที่สุดในชีวิตและไม่อยากให้เกิดกับใคร